สวัสดีพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาแล้วพบพ้อกับครัวบักทัดคือเก่าคือเดิม มื้อนี้มาในเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะก่อนอื่นเราก็มาเคี่ยนหน่อไม้ให้เป็นเส้นก่อนหน่อไม้ที่เราใช้แกงมื้อนี้บ่แม่นหน่อไม้สดเด้อพี่น้องเป็นหน่อไม้ต้มที่เราต้มใส่ถุงไว้เราก็มาเคี่ยนให้มันเป็นเส้นฝอยๆแล้วก็หั่นให้เป็นตอนพอดีคำมักใหญ่มักยาวหรือมักน้อยก็หั่นตามใจชอบได้เลยแล้วก็มาตั้งหม้อใส่น้ำย่านางต้มหน่อไม้ที่เราหั่นเมื่อกี้ไว้ให้มันจืดจักหน่อยใส่น้ำตาลลงไปจักน้อยให้มันหวายปลาแล่มปลาแล่มปลายลิ้นจากนิดนึงระหว่างที่เรารอต้มหน่อไม้เราก็มาหั่นเคี่ยงเตรียมไว้หั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด พอหน่อไม้ที่เราต้มไว้ได้ที่แล้วเราก็มาตักขึ้นเตรียมไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเครื่องแกงเราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบอีตู่พริกสดหอมแดงเราก็มาเริ่มลงมือปรุงเครื่องแกงกันเลยอันดับแรกเราก็มาตำพริกก่อนพอพริกแหลกแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปตำจักน้อยหอมแดงบ่ต้องเอาแหลกหลายแล้วก็ตั้งหม้อใส่น้ำใบย่านางลงไปแล้วก็ใส่เครื่องแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกหอมแดงแล้วเราก็มาตำข้าวเบือข้าวเบือนี่ก็คือข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้เอามาตำให้มันแหลกๆพอแหลกได้ที่แล้วก็เอาใส่ลงไปในหม้อแกงได้เลยแล้วก็โคเลให้ข้าวเบือแตกออกจากกันมันเสียได้บ่จับกันเป็นก้อนแล้วก็ใส่วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ลงไปก็คือหน่อไม้นั่นเองแล้วก็ตามด้วยเห็ดเผาะ แล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันที่ขาดบ่ได้ก็คือผงแซ่บผงนัวผงชูรสตามด้วยรสดีแล้วก็เคล็ดลับความนัวอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำปลาร้าปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็รอมันสุกแล้วก็ซิมเบิ่งคันแซ่บแล้วก็โอเคพร้อมกินแล้วก็ใส่ใบผักอีตู่ลงไปจักน้อยโรยนะให้มันหอมเรียบร้อยแล้วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ